ครับสวัสดีครับนี่เจอช่างแมวครับวันนี้ ก็อยู่ที่ตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้มา พอดีไปห้วยตะไมมา ก็เลยเก็บผักบุ้งมานี่ก็มา ให้เป็นอาหารนะครับ จะมีรากผักบุ้งอ่อนนะครับ ที่เก็บมาดูกันแล้วกัน ปลาก็จะมี ที่บ่อใหญ่นะครับ จะมีปลานิลนะครับ ปลาทับทิมปลาหมอ หรือปลาเข็ง แล้วก็ปลานิลนะครับ แล้วก็ปลาสลิดนะครับ มาดูกันว่าปลาเขากินขนาดไหนนะรากผักบุ้ง <coughs> ต้องเบาๆนะ ปลาตกใจ ต้องซูมหน่อยนึง นี่ฮะผักบุ้งใช่ไหมเอามา ใหม่นะครับเอามาเกี้ยจากห้วยตะไม พอดีเดินเดินแล้วเจอผักบุ้งอยู่ ด้านกลางๆหนองนะครับ ที่มีรากอ่อนๆขาวๆเนี่ย เลยเอามาทั้งยวงเลยนะครับ ถอนมาเลย ต้องบอกๆเดี๋ยวปลามตกใจ เขาก็จะมีกินตลอดนะครับมีปลานิล ตัวละบาท50นะ ปลาหมอก็ตัวละบาท ปลาสลิดก็ตัวละบาทนะครับ ทีม ทางดูฝั่งโน้นจะมีกิน ผักจอกด้วยนะครับ เดี๋ยวไปใกล้ๆแล้วก็จะตกใจใช่ไหม ก็คือมีกินทั้งคืนนะครับ กินได้ทั้งวัน นี่กินผักจอก ตรงรากอ่อนเขา ยุบยิบยุบยิบกินตลอดนะครับปลาเนี่ย ก็จะทำให้เขาโตเร็วนะครับ เพราะว่า อาหารช่างแมวก็จะให้อาหารเม็ดวันละมื้อนะครับ วันละมื้อแล้วก็ไอ้นั่นก็เป็นพวกผักสดพวกนี้ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในบ่ออยู่แล้วนะครับ ให้เฉพาะตอนเย็นนะครับ กลางวันก็ให้เขากินพวกผักพวกนี้แหละ ผักจอกนะครับผักตบชวา ผักบุ้งนะครับ ผักแว่นก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ปลาจะกินนะครับ ก็เป็นอาหารเสริมนะครับ ก็จะทำให้เขาโตเร็วเหมือนกัน อย่างผักจอกนี่ผมใช่ไหมว่าก็โอเคนะ ปลาจะลุมกินนะครับ ตรงรากอ่อนเขาหรือตรงใบไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเนี่ย มีตัวเล็กนะครับ ถ้าโตกว่านี้มันก็คงจะกินได้ทั้งใบนะครับ ถ้าหมดเราก็ไปเอาที่บ่อสาธารณะมาให้ใหม่ก็ได้ นี่นะครับ อาหารเสริมให้ปลานะฮะที่บ่อ ก็ลองดูนะครับเผื่อใครสนใจเอาวิธีช่างแมวไปใช้นะครับ มันเพราะว่าปลามัน ตามธรรมชาติเขาก็อยู่ได้อยู่แล้ว ขอให้มีเรา เตรียมผักต่างๆมาปล่อยให้เขาผักบุ้ง ผักแว่น ผักจอกนะผักตบชวาอย่างเงี้ยครับ หรือว่าผักกระเฉดนะครับผักกระเฉดน้ำนะครับ ท่านก็จะมีใบก็สามารถกินได้เหมือนกัน ปลาก็จะมีเครียดนะครับเพราะมีอาหาร ถ้าบ่อเราโล่งโล่งๆก็จะไม่มีอาหารก็จะลำบาก ปลาถ้าหิวก็ต้องมีอะไรสำรองนะครับ ธรรมชาตินะ ดูปลาว่ายน้ำก็มีความสุขนะครับ ตอนเย็นชอบมานั่งดูที่บ่อนะครับ ดูปลากินอาหารจับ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  ถ้าไปใกล้เขาจะตกใจนะครับ อ๋อนี่ปลาทับทิมชอบเลยวะ ผักจอกนะครับ รากผักบุ้งก็ชอบกันนะครับเนี่ย เขาจะลุมกินเลยละครับ ถ้าไม่มีตัวตอดมันก็ไม่กินนะ กินบางต้นเหมือนกัน เนี่ย ถ้ามีตัวหนึ่งตอดกินแล้วก็จะกินด้วยกันนะครับ เหมือนกินเป็นฝูงนะครับปลา ถ้ามีตัวหนึ่งตอดก็จะตอดด้วยกันนะรากผักบุ้งนี่มัน ไม่มีตัวกัดกินก็จะไม่มี ถ้าเวลากินก็กินพร้อมๆกัน เวลาไม่มีก็คือไม่มีนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะปลา ต้องมีตัวนำนะครับไม่มีตัวนำก็ไม่กิน ถ้ามีตัวไหนตัวหนึ่งนำนี่ก็กินเรียบเลยครับ โอเคก็ลองดูนะครับ เพื่อใครจะนำไปใช้นะครับเอาผัก ที่มีตามธรรมชาติมาเป็นอาหารเสริมให้ปลาที่บ่อได้นะครับจะเป็นผักบุ้ง ผักตบชวาผัก จอกผักแว่น ผักกระเฉดน้ำนะครับผักกันจองก็แล้วแต่นะครับลองดูนะครับ เผื่อใครสนใจทางด้านการเกษตรจะ มีบ่อมีปลาอยู่แล้วแล้ว บ่อท่านว่างเปล่าไม่มีผักไม่มีอะไรไม่มีอาหารเสริมให้ปลาก็ ลองเอาเทคนิคของช่างแมวไปใช้ดูครับ เราก็จะได้ช่วย ลดอาหารให้ปลาได้แล้วก็ปลาจะมีอาหารกินตลอดนะครับ ยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับและชมผลงาน ผักตามธรรมชาติก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับ เราแค่เอามาใส่บ่อ ให้มัน เหมือนอยู่ในธรรมชาติที่บ่อธรรมชาติที่เขามีนะครับบ่อสาธารณะต่างๆถ้ามีจอกมีแหนอะไรนี่ก็จะดีนะครับ ก็จะช่วยให้ปลามีอาหาร กินทั้งวันทั้งคืนก็ได้นะครับ